JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
1สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
โอเค ทีนี้ป.4 วันนี้เมื่อกี้ครูแพมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยววันนี้ครูแพมจะ ทบทวนงานที่ต้องส่งแบบฝึกหัดที่ส่งนะคะ ชิ้นงานที่ต้องส่งแบบฝึกหัดส่ง แล้วก็เดี๋ยวทบทวนการสร้างอินโฟกราฟิกให้ครั้งสุดท้าย ทีนี้เวลาสร้างเสร็จเราก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ ก่อนที่เราจะนำเสนอหรือเอาไปเผยแพร่ ก่อนจะปริ้นครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าชิ้นงานอินโฟกราฟิกเนี่ยครูแพมจะให้ทุกคนเนี่ยปริ้น สัปดาห์หน้าครูแพมจะปริ้นให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เอามาถ่ายรูปเป็นใบงานเป็นกิจกรรมของเรานะคะ โอเคไหม ดังนั้นสัปดาห์หน้าขอให้เสร็จนะคะ ให้สวยงาม ใครที่มาโรงเรียนนะคะ เด็กๆ ช่วยเคลียร์ให้เสร็จโอเคไหม เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ชิ้นหน้าสัปดาห์หน้านะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูอันนี้ก่อนครูแพมมีวิดีโอมาให้ดู
คอมพิวเตอร์ และวิทยาการคำนวณ โดยไทยคิด
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ อินโฟกราฟิกที่ได้สร้างไว้ทำเสร็จกันหรือยังคะ คุณครูคิดว่านักเรียนส่วนใหญ่น่าจะทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราจะไปตรวจสอบความเรียบร้อยของงานกันก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 51 เรื่องตรวจสอบความถูกต้องของอินโฟกราฟิกค่ะ สำหรับการตรวจสอบความเรียบร้อยนั้นทำเพื่อให้แน่ใจว่าสร้างอินโฟกราฟิกได้ตรงตามความต้องการ และได้แก้ไขก่อนนำเสนอจริง วิธีการตรวจสอบความถูกต้องก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดไฟล์อินโฟกราฟิกขึ้นมาก่อน แล้วทำการ
อันนี้เป็นตัวอย่างอินโฟกราฟิก เด็กๆสังเกตไหมว่าอินโฟกราฟิกจะมีหัวข้อใช่ไหม มีรูปภาพและข้อความใช่ไหม แล้วก็มีแหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลว่าเด็กๆไปเอาข้อมูลมาจากแหล่งอันไหน มาจากเว็บไซต์อะไร เราต้องอ้างอิงให้เขาด้วย เพราะเราไปเอาข้อมูลเขามา ที่ครูแพมให้ออกแบบองค์ประกอบอินโฟกราฟิก ถ้าเกิดมีหัวข้อพวกนี้นะคะ เด็กๆก็ได้คะแนนเต็มไปเลยนะคะ จะต้องมีหัวข้อและ1 2จะต้องมีเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องนะคะ 2 3มีรูปภาพ
ต้องไหมอะ
4มีข้อความและ 5มีอ้างอิงแหล่งที่มาว่าเราเอาข้อมูลมาจากตรงไหน จากเว็บไซต์อะไรนะคะ เพื่อที่เรานะคะต้องให้เหมือนแบบให้เกียรติเขาอะลูกเหมือนแบบเวลาเราไปเอาข้อมูลใครมาเราให้เกียรติเขาโดยการเอาลิงก์เขามาแปะไว้ในชิ้นงานของเรานะคะ ถ้าเกิดเราไม่แปะลิงก์ก็เหมือนเราไปขโมยงานเขามาถูกต้องไหม เหมือนหนูไปเอางานเพื่อนมาอย่างเงี้ย แล้วหนูเอามาส่งครูแพมอะทั้งที่เป็นงานเพื่อนอะ ก็ไม่ได้เราก็ต้องอ้างอิงว่าเป็นงานของเพื่อนด้วยดังนั้น งานนะคะ มันก็จะมีลิขสิทธิ์มีงานของเขาเราไม่สามารถไปเอาของเขามาได้เลยนะคะ เราจะต้องเอามาออกแบบเป็นของเราด้วย แต่เราก็ไปอ้างอิงข้อมูลเข้ามา ถ้ามี5องค์ประกอบเนี้ยครูแพมให้คะแนนเต็ม
ครูครับ
ครับ
ต้องเขียนไหมอะครับ
ใครมีแบบฝึกหัดเขียนนะคะ ใครไม่มีไม่เป็นไรลูก ใครไม่มีเอาสมุดขึ้นมา
หน้าไหน หน้าไหนอะครับ
หน้า51ค่ะ หน้า51
ให้เขียนอะไรอะครับ
เดี๋ยวรอนะคะ ตอนนี้ครูแพมอธิบายอยู่รอก่อนนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดชิ้นงานมี5สิ่งอย่างนี้ครูแพมจะให้คะแนนเต็มนะคะ ไม่หักทำสวยไม่สวยไม่ว่า แต่องค์ประกอบต้องครบแต่ความสวยครูแพมก็ต้องดูด้วยว่าแบบเด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ไหมนะคะ มีการจัดองค์ประกอบของข้อความของตัวหนังสือสอดคล้องกันไหมนะคะ ไม่ใช่ทำอีกเรื่องนึงแต่ไปเอาข้อมูลอีกเรื่องนึงมาก็ไม่ได้นะคะ ต่อ
ตรวจสอบดังนี้ เริ่มจากตรวจสอบความครบถ้วนขององค์ประกอบอินโฟกราฟิก ว่ามีหัวเรื่อง เนื้อหา รูปภาพ แหล่งข้อมูล และเครดิตผู้จัดทำครบหรือไม่ ถ้าครบก็ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องถูกต้อง
นี่เห็นไหม
แต่ถ้าไม่ครบก็ให้ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องมีแก้ไข พร้อมระบุองค์ประกอบที่ขาดหายไปที่ช่องหมายเหตุด้วยค่ะ สำหรับอินโฟกราฟิกนี้เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีองค์ประกอบครบค่ะ ตรวจสอบความสอดคล้องรูปภาพตรงกับเรื่องที่ทำหรือไม่ โดยภาพที่นำมาใช้จะต้องสื่อความหมายให้ตรงกับเรื่อง เช่น ถ้าทำเรื่องอาหาร ภาพที่ใช้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับอาหาร
ถ้าเป็นเด็กๆทำรูปอาหาร เด็กๆทำเรื่องอาหาร แต่เด็กๆไปเอารถมาใส่เกี่ยวข้องไหมลูก ไม่เก
ไม่
ี่
เกี่ยวครับเกี่ยว
ยว อย่างเช่นเด็ก
ครับ
ใช่ อย่างเช่นเด็กๆทำเรื่องลดโลกร้อน แล้วเด็กๆไปเอารูปที่ไม่เกี่ยวกับลดโลกร้อนมา มันเกี่ยวข้องไหม ก็ไม่เกี่ยวดังนั้นเนื้อหา
เกี่ยวครับเกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวยังไง
ไม่เกี่ยวค่ะ
มันไม่เกี่ยวนะคะ ดังนั้นมันสื่อความหมายไม่ถูกนะคะครูแพมก็จะไม่ให้คะแนนก็จะตัดทิ้งส่วนนั้นทิ้งหักคะแนนไปนะคะ ข้อมูลกับรูปภาพต้องมีความสอดคล้องกันนะคะ ต่อไป
ร อุปกรณ์ทำอาหาร เป็นต้น เมื่อตรวจสอบรูปภาพแล้วพบว่า มีความสอดคล้องให้ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องถูกต้อง แต่ถ้ารูปภาพไม่สอดคล้องให้ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องมีแก้ไข พร้อมระบุรูปภาพที่ต้องแก้ไข หลังจากตรวจสอบรูปภาพในอินโฟกราฟิกแล้ว พบว่ารูปภาพสอดคล้องค่ะ ตรวจสอบการสะกดคำและจัดรูปแบบข้อความ โดยอ่านเนื้อหาเพื่อหาคำที่เขียนไม่ถูกต้อง และดูการจัดรูปแบบข้อความ เช่น ขนาดเล็กไปไหม สีข้อความกับพื้นหลังตัดกันไหม การจัดวางตำแหน่งข้อความเหมาะสมหรือไม่ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีแก้ไข ให้ใส่เครื่องหมายถูกในช่องถูกต้อง แต่ถ้าพบจุด
ก่อนที่เราจะปริ้นชิ้นงานนะคะ หรือว่าจะส่งครูแพม เด็กๆจะต้องตรวจให้เรียบร้อยว่าเขียนถูกไหมนะคะ มีคำไหนเขียนผิดหรือเปล่า ใช้ฟอนต์อะไรนะคะ ตรวจให้เรียบร้อยหรือว่า อุ๊ย แบบนี้ยังไม่สวย เด็กๆก็สามารถแบบปรับปรุงแก้ไขใหม่ได้นะคะ
ที่ต้องแก้ไข ให้ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องมีแก้ไข และระบุสิ่งที่ต้องแก้ไขที่ช่องหมายเหตุ ดังตัวอย่าง
เอาตัวอย่างเราเขียนแคลผิดหรือแคลถูกลูก เห็นไหมว่าเนี่ยอินโฟกราฟิกอันเนี้ยไม่ถูกต้องเพราะอะไร เพราะเขาเขียนผิด เขียนคำว่าแคลผิด แคลมันต้องเป็น KCAL ไม่ใช่ KCAI ใช่ไหม ดังนั้นเห็นไหมว่าเราต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อน ตรงเนี้ยผิดและ1จุด
ตรวจสอบการจัดรูปแบบ การวางตำแหน่งของรูปภาพ โดยดูว่ารูปภาพมีขนาดเหมาะสมหรือไม่ จัดวางตำแหน่งรูปภาพ ชิดขอบไปหรือไม่ รูปภาพที่นำมาตกแต่งมีจำนวนเหมาะสมกับอินโฟกราฟิกไหม เป็นต้น หากไม่มีจุดที่ต้องแก้ไข ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องถูกต้อง หากพบจุดที่ต้องแก้ไข ให้ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องมีแก้ไข และระบุสิ่งที่ต้องแก้ไข ดังตัวอย่างค่ะ ตรวจสอบความเรียบร้อย สวยงาม เหมาะสม เป็นการดูภาพรวมของอินโฟกราฟิกทั้งหมด ว่าตรงตามที่ออกแบบไว้หรือไม่ และสวยงามตามที่ต้องการไหม หากเป็นไปตามที่ต้องการ ก็ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องถูกต้อง แต่ถ้าไม่ ก็ให้ทำเครื่องหมายถูกลงในช่องมีแก้ไข พร้อมระบุสิ่งที่ต้องแก้ไขที่ช่องหมายเหตุ ดังตัวอย่าง จากนั้นให้ทำการแก้ไขโดย 1. แก้ไขคำผิด แก้จากคำว่า KCAI แก้ไขเป็น KCAL 2. ตกแต่งรูปภาพเพิ่มเติม 3. ปรับแก้ไขรูปภาพให้สวยงาม
จัดองค์ประกอบให้เรียบร้อย
เมื่อเข้าใจแล้วก็เริ่ม
ทีนี้เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองเริ่มนะคะ ลองเริ่มประเมินชิ้นงานตัวเอง แต่เด็กๆยังไม่เห็นชิ้นงานตัวเอง ดังนั้นยังไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ชิ้นงานของเรา เราจะทำในโปรแกรม Microsoft Word ใช่ไหม เด็กๆรู้แล้วว่าต้องแทรกกล่องข้อความยังไง ขยายรูปภาพ ลดรูปภาพ ขยายลดรูปภาพยังไงนะคะ เอารูปภาพมาจากไหน วิธีการใส่รูปภาพ การลบพื้นหลัง ทุกคนรู้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวครูแพมจะทบทวนงานที่เด็กๆจะต้องส่งนะคะ ว่ามีชิ้นงานอะไรบ้างที่เราจะต้องส่งนะคะ ให้เด็กๆเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวครูแพมจะต้องเก็บคะแนนนะคะ ใครไม่มีชิ้นงานนะคะ ครูแพมไม่สามารถให้คะแนนได้นะคะ
ครูครับ
ชิ้นงานแรกนะคะ หนึ่ง ชิ้นงานที่หนึ่งนะคะ ออกแบบ อินโฟกราฟิก อินโฟกราฟิก ลดโลกร้อน เรื่องแรกที่เราทำเป็นเรื่องลดโลกร้อนใช่ไหม โลกร้อนในกระดาษ A4 ในกระดาษ A4 2 สองเรื่องอะไรนะลดความอ้วนใช่ไหม สองเรื่องลดความอ้วนสาม อันนี้ใน Word ในโปรแกรม Word นะคะ แล้วก็4แล้วก็5นะคะ5ก็คือคะแนนแบบฝึกหัดในสมุด นะคะ แล้วก็คะแนนแบบฝึกหัดว่าเด็กๆทำงานครบไหม งานทั้งหมดที่เด็กๆจะต้องส่งมีทั้งหมด5งานนะคะเด็กๆก็เริ่มทยอยส่งมาแล้วครูแพมเห็นแล้วว่างานนะคะที่เด็กๆทยอยส่งมาเนี่ยออกแบบอินโฟกราฟิกลดโลกร้อนในกระดาษนะคะงานชิ้นที่1ชิ้นที่2ออกแบบอินโฟกราฟิกนะคะเรื่องลดความอ้วนในกระดาษนะคะใครที่ส่งมาแล้วครูแพมให้คะแนนเรียบร้อยต่อไป3สร้างอินโฟกราฟิกใช่ไหมในโปรแกรม Word เรื่องลดโลกร้อนแล้วก็4สร้างอินโฟกราฟิกเรื่องลดความอ้วนใน Word แล้วก็5ส่งแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆจะต้องเคลียร์งานส่งให้หมดนะคะเพราะว่าถ้าใครไม่ส่งงานหรือส่งงานไม่ครบเนี่ยครูแพมไม่สามารถให้คะแนนได้จริงๆนะคะเพราะว่าเด็กๆได้เรียนเท่ากันมาโรงเรียนก็เท่ากันก็ต้องเคลียร์งานส่งให้เรียบร้อยนะคะใครนะคะที่ยังเขียนไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จเด็กๆสามารถทำได้นะคะ ใครมีคอมที่บ้านออกแบบในโปรแกรมคอมตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ไม่มีคอมครูแพมจะบอกว่าการสร้างอินโฟกราฟิกง่ายมากนะคะ แค่เรามีอินเทอร์เน็ต ทำยังไงเด็กๆแคปหน้าจอตรงนี้ก่อนครูแพมจะได้สอนวิธีการสร้างอินโฟกราฟิกจากโทรศัพท์มือถือ หรือว่าสร้างอินโฟกราฟิกนะคะ จากคอมของตัวเองก็ได้ เราจะสร้างอินโฟกราฟิกจากโทรศัพท์มือถือยังไง แคปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ทีนี้ทุกคนมาดู เดี๋ยวครูแพมจะนำเสนอให้ ครูแพมแชร์ให้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ มันก็อาจจะมีปัญหาในการใช้คอมนะคะ ดังนั้นครูแพมหาวิธีให้ได้ว่าเราจะสร้างอินโฟกราฟิกยังไง โดยที่ไม่มีคอมแค่มีโทรศัพท์เราก็สร้างได้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆไปที่โปรแกรมของเราก่อนเลยนะคะ โดยเด็กๆก็เข้าไปใน Google นะคะ เข้าไปใน Google นะคะ แล้วจะมีมุมด้านบนนะคะ เด็กๆ มีมุมด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆกดเข้าไปนะคะ แล้วสไลด์ลงมาหน้าเอกสาร ก็จะเป็น Google ก็จะมี Google Sheet Google Slide นะคะ นี่ให้เด็กๆไปที่เอกสารสีฟ้าๆตัวนี้นะคะ ไปที่เอกสารสีฟ้าๆตัวนี้ แล้วเอกสารสีฟ้าๆตัวนี้ทำอะไรได้ เอกสารสีฟ้าๆตัวนี้เปรียบเสมือนกับโปรแกรม Word ในคอมพิวเตอร์ แต่ในโทรศัพท์เราก็สามารถมีนะคะ ในโทรศัพท์เรามีได้ ในโทรศัพท์เรามีนะคะ เด็กๆ หรือว่าเด็กๆจะพิมพ์เข้าไปว่า Google วาง เข้าไปที่หน้าเอกสารนะคะ แล้วเด็กๆก็จะทำงานได้เลยนะคะ นี่เหมือนกันเลย สามารถไปที่หน้าว่าง แล้วเด็กๆก็ออกแบบได้เลยนะคะ ผ่านตัว Google เอกสารตัวนี้นะคะ ดู นี่ออกแบบได้เหมือนกัน สามารถพิมพ์ สามารถแทรกข้อความนะคะ ไปคัดลอก
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ไหน ครูแพมขอดูหน่อย ใช่ ใครมีคอมใช้ Word ได้ปกตินะลูก ใครไม่มีคอมเด็กๆใช้ตัว Google เอกสารตัวนี้ได้นะคะ ครูแพมดูให้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูแพมส่งลิงก์ให้ Google Docs นะคะ เด็กๆก็พิมพ์เข้าไปว่า Docs นะคะ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมา D O นะคะ DOCS นะคะ ดู ใครมีคอมทำงานได้เลยนะคะ ใครไม่มีนะคะ
ทำได้เลยใช่ไหมครับทำได้เลยใช่ไหมครับ
ทำได้เลยค่ะเด็กๆ ใครมีทีนี้หมดคาบแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมเคลียร์งานส่งครูแพมนะ 5 ชิ้นงานนะคะ ถ้าเกิดคอมยังใช้ไม่ได้แต่เรื่องลดโลกร้อนเนี่ยเด็กๆเริ่มส่งเกือบหมดแล้ว ตอนนี้เราจะเหลือเรื่องลดความอ้วนที่เด็กยังไม่ส่งครูแพม แล้วก็การออกแบบในกระดาษเนี่ยก็เริ่มส่งมาแล้ว ใครที่รู้ตัวว่ายังไม่ส่งเด็กๆมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ก็ทำแล้วก็ส่งแบบฝึกหัดด้วยเคลียร์แล้วก็ส่งครูแพมจะบอกว่าคะแนนแบบฝึกหัดนะ แบบทดสอบในแบบฝึกหัดครูแพมเก็บ10คะแนน แล้วก็แบบฝึกหัดทั้งเล่มนะคะครูแพมเก็บอีก10คะแนน20แล้วนะแค่ส่งแบบฝึกหัด ออกแบบชิ้นงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยชิ้นละ10คะแนน ไม่หาร60คะแนนและนี่ยังไม่นับรวมสอบนะเกรด2แล้วนะ คะ ดังนั้นเคลียร์ส่งนะ โอเค ทีนี้หมดคาบแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า อ่ะ ใครเป็นตัวแทนบอกติวเตอร์ก็ได้
อะไรครับ
อ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครูครับทีหลัง
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.